สวัสดีค่ะ เช็คดวงกับกุ้งกี๋นะคะ คลิปนี้เป็นการเช็คดวงประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เป็นการเช็คดวงแบบ General reading นะคะ คือแบบทั่วไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใด ดังนั้นจึงอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ว่ากันนะคะ หากดูแล้วชอบแล้วถูกใจยังไง ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ย้ำเสมอนะคะ ก่อนการรับชมว่าเป็นการทำนายแบบ General reading ดังนั้นมันจึงอาจจะตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงบ้างนะคะ และไม่ว่าคำทำนายจะออกมาเป็นเช่นไร ตัวเราดีดีกว่าดวงดีเสมอนะคะ ก็รับชมไว้เป็นไกด์ไลน์แล้วกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคำทำนายสำหรับเดือนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ เดือนนี้ของคุณเป็นอย่างไรบ้างมาชมกันเลยค่ะ อ่ะ มานะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ เรื่องของการงานนะคะ รายได้ของคุณนะคะ รายรับรายจ่าย ความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็สุขภาพกาย สุขภาพใจ บุตรบริวารที่ด้อยกว่านะคะ แล้วก็สุดท้ายตรงนี้ โชคลาภ คอนเนคชั่น ความช่วยเหลือนะคะ สุดท้ายที่สุดภาพรวมของคุณในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์ทำไมรู้สึกว่าช่วงนี้เดือนนี้คุณจะรู้สึกหม่นหมอง รู้สึกว่าอะไรๆมันก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะคะ ดูอะไรมันจะคลาดเคลื่อนหรือผิดไปจากเรื่องราวของเราที่เราคิดที่เราหวังที่เราฝันไว้ ที่เราคาดการไว้ไปซะทั้งหมดเลยนะคะ แต่ก็ไม่อยากให้ท้อนะ บางเรื่องบางอย่างมันก็ อาจจะดูผิดเพี้ยนดูบิดเบี้ยวจากสิ่งที่เราคาดหวังไป แต่ว่ามันก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ทัศนะทั้งหมดนะคะ ในเดือนนี้ของชาวราศีสิงห์ อยากให้มองไกลๆมองข้างหน้าว่า มันจะมีอะไร มันจะเป็นไปในทางไหน เป็นไปทิศทางยังไง นะคะ อ่ะ ภาพรวมของคุณจะประมาณนี้ก่อนนะ ทีละตำแหน่งกันเลย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้อารมณ์ร้อนนะ เรื่องของการงานเนี่ย คือเน้นผลลัพธ์ของงานจนรู้สึกว่าเหวี่ยงวีนโวยวาย หรือว่าฟาดงงฟาดงาทุกคนไปซะทั้งหมดนะคะ ก็อาจจะต้องใจเย็นๆกันนิดนึงนะ คือค่อยพูดค่อยจาค่อยถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะ ในเรื่องของการงานเรามัดระวังนะคะว่าไอ้ ผลงานที่เราต้องการเนี่ย หรือเป้าที่เราตั้งไว้เนี่ย แล้วเราไม่ได้ดู เรื่องของระหว่างทาง คือพุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวจนลืมว่าระหว่างทางเราอาจจะต้องเก็บรายละเอียดอะไรพวกนี้ไปด้วย ระมัดระวังว่าปลายทางเนี่ยค่ะ ถึงแม้จะได้ผลของงานแต่ว่า มันกลายเป็นเราได้รับ feedback ทางด้านร้ายหรือว่าในมุมลบๆกลับมาด้วยนะคะ อาจจะต้องใจเย็นๆมุ่งไปที่ผลของงานได้ แต่ว่าต้องดูแลเรื่องของระหว่างทางด้วยนะนะคะ ในเรื่องของการงานชาวราศีสิงห์ค่อนข้างชัดเจนนะคะระมัดระวังตรงจุดนี้ ใจร้อนใจเร็วไปนิดนึงใจเย็นๆหน่อยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยรายรับมันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะ ระวังจะมีปัญหา มีปากเสียงกับคู่สัญญาคู่ค้าหรือว่า แหล่งของที่มาเงินได้เนี่ยระมัดระวังนะคะ ใครที่เป็นฟรีแลนซ์ใครที่ประกอบกิจการตัวเอง หรือว่าดูแลรับผิดชอบตัวเองไม่ใช่พนักงานประจำไม่ใช่พนักงานเงินเดือนระมัดระวังได้นะคะ ว่าจะมีปากเสียงหรือว่ามีการผิดข้อตกลงข้อสัญญาเงื่อนไขทำให้ได้รับเงินเนี่ยช้าไป late ไปนะคะ ส่วนคนที่ทำงานประจำระมัดระวังว่าจะมีปากเสียงกับหัวหน้างานหรือเพื่อนร่วมงานนะคะ ซึ่งตรงนี้จะส่งผลกับเรื่องของรายได้หรือการประเมินผลงานอะไรของคุณด้วย ใครที่คาดหวังเงินก้อนเงินถุงเงินถังจะมีเข้ามาในเดือนนี้อาจจะต้องรอนิดนึง จะไม่ได้ตามที่คิดไว้นะคะ ใครที่มีเงินโปรเจกต์ว่าจะใช้เงินก้อนอาจจะต้องชะลอก่อนนะคะ แล้วรายได้ประจำเงินประจำล่ะมันดีไหมมันโอเคไหมมันโอเคค่ะแต่เข้าในทำนองที่ว่าถ้าใครที่ทำงานประจำแล้วคาดหวังเงินพิเศษจากที่เอ่อเรื่องของ อะไรล่ะ overtime เรื่องของเงินเพิ่มเงินเสริมพิเศษนอกเหนือจากเงินเดือนเพียวๆเงินเดือนเน็ตๆเนี่ยค่ะอาจจะแย่หน่อยนะคะเพราะว่าเงินไอ้เพิ่มตรงนั้นน่ะเงินส่วนเพิ่มตรงนั้นเราจะถูกจำกัดเราจะถูกล็อก ไม่ได้เต็มที่เหมือนเมื่อก่อนนะคะส่วนรายจ่ายเนี่ยค่ะก็ค่อนข้างจะมาระลอกใหญ่คลื่นใหญ่อยู่เหมือนกันมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะที่รอที่จะให้เราจัดการอยู่แต่ว่าก็ ช้าได้ช้าไปก่อนเลทได้เลทไปก่อนนะคะเพราะเหมือนกับว่าตอนนี้คุณต้องดูแลสถานการณ์เฉพาะหน้าอาจจะต้องดูแลเรื่องของการกินอยู่ใช้จ่ายก่อนนะคะ แต่โดยใดๆก็ตามกุ้งว่าคุณก็ยังยังรู้สึกชิวๆยังรู้สึกว่าไม่เป็นไรฉันเอาอยู่นะคะเอ่อ โฟลว์แบบนี้ลักษณะแบบนี้ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะเพราะมันเหมือนกับว่าถึงแม้ว่ารายได้เราจะถูกลดปริมาณลงจำกัด กันได้มันแต่ว่ารายจ่ายเนี่ยค่อนข้างเยอะมันรอให้เราจ่ายอยู่แต่ว่าคุณน่ะกลับรู้สึกชิลๆโฟลว์เนี่ยมันกลายมันเหมือนกับว่า อืมเราไม่ได้ active หรือว่าไม่ได้กระตือรือร้นที่จะจัดการเรื่องปัญหาการเงินที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยได้ดีสักเท่าไหร่นะคะมันกลายเป็นว่าเราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างเดียวระวังว่าไอ้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยค่ะมันจะสุมทุมทับกันเป็นกองใหญ่ปัญหาใหญ่จนเกินจะแก้ไขจนเกินจะเยียวยาได้นะคะชาวราศีสิงห์ระวังให้ดีนะ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อันนี้ไม่ค่อย work ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยนะคะตัวคุณเนี่ยกุ้งรู้สึกว่าคุณอาจจะทำอะไรที่มันแบบ ค่อนข้างที่จะเจ้าอารมณ์มีเวลาคุยกันหรือว่าเวลาอยู่กับคนรักเนี่ยค่ะ ค่อนข้างที่จะ ออกแนวเผด็จการนิดนึงอ่ะ มันเหมือนกับว่าเราอยากได้อยากเป็นอยากมีหรือออกคำสั่งให้เขาทำโน่นนี่นั่นน่ะ ให้เราไปซะทั้งหมด คืออยากให้เขาพยายามทำอะไรที่มัน support ความต้องการของเราไปซะทุกเรื่องนะคะ ส่วนตัวเขาเขาก็รู้สึกว่าอ๋อฉันก็ไม่มีเวลาของฉันเหมือนกัน ฉันก็ไม่สามารถที่จะ support ให้คุณได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ภาพรวมทั้งคนมีคู่และคนไม่มีคู่ คนยังไม่มีนะ หมายถึงว่าเราค่อนข้างจะเอาแต่ใจ อยากบังคับนู่นนี่นั่นอะไรไปหมดนะคะ ส่วนเขาเนี่ย บางเวลาก็ support ได้ บางเวลาก็ไม่พร้อม support แต่กุ้งมองว่าโดยส่วนมากเขาอาจ คือก่อนหน้านี้เขาอาจจะ support เราได้ดี แต่ว่าตอนนี้ถึงช่วงเวลาที่เขารู้สึกว่าฉันไม่ไหวแล้ว ฉันจะเป็นตัวของฉันเองนะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังว่าจะมีปากเสียง ระมัดระวังว่าจะคุยกันได้ไม่ถูกคอได้ไม่ลงรอยเท่าไหร่นะคะ ระมัดระวังเลย ถ้าเลี่ยงได้เลี่ยง รู้ตัวก่อน ถ้าดูก่อนก็รู้ตัวก่อน ค่อยๆปรับปรุงไป แต่ถ้ามาดูทีหลังแล้วเห็นแล้วมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้ว ตอนนี้ค่ะ คงจะต้องปล่อยให้มันเป็นไป คงจะ ขอโทษที่ต้องใช้คำนี้แล้วกัน ปล่อยให้มันเป็นไปตามเวรตามกรรมแล้วกันเนอะ เพราะว่า เอ่อ คือตอนนี้มันแรงด้วยกันทั้งคู่ค่ะ ทั้งคุณและเขาต่างคนต่างแรงนะ ยิ่งถ้าคุยตอนนี้ ยิ่งถ้าไปพยายามแก้ไขอะไรให้มันดีขึ้นตอนนี้ มันจะยิ่งเป็นการกระตุ้นหรือว่า ผูกเรื่องราวให้มันแน่นขึ้นไปอีก ให้มัน แรงขึ้นไปอีกนะคะ เพราะว่าต่างคนต่างอารมณ์มากเหลือเกิน อาจจะต้องทิ้งช่วงเว้นระยะห่างใจเย็นๆกันสักครู่ก่อน แล้วค่อยกลับมาคุยกันใหม่นะคะ การกลับมาคุยกันใหม่ตรงนี้ การกลับมาเคลียร์กันเนี่ยค่ะ อยากให้ลองนึกถึงช่วงเวลาที่เราเคยรู้สึกดีด้วยกัน ช่วงจีบกันใหม่ๆก็ได้นะคะ เอาเรื่องราวตรงนี้กลับมาคุยกัน เอาสิ่งดีๆมอบให้แก่กัน ถ้ายังอยากจะสานสัมพันธ์หรือไปด้วยกันต่อ แต่ถ้าคิดว่าไม่ไหวแล้วจบแล้ว ฉันไม่โอเคแล้ว ฉันไม่ทนแล้ว ก็ให้มันอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็ให้มันจบตรงนี้ค่ะ นะ ส่วนในเรื่องของ สุขภาพกันบ้าง อ๋อ ไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงหรือเปล่า เพราะว่ามีน้องหมาเห่าเสียงดังอยู่ ถ้าได้ยินต้องขอโทษด้วยนะคะ มันไกลมาก ไม่สามารถไปห้ามได้ด้วย เดี๋ยวมาต่อตรงนี้แล้วกันเนาะ ในเรื่องของสุขภาพกันนะคะ สุขภาพกายนะคะ ระมัดระวังนะคะ เรื่องของความดัน ความดันเลือดลมไม่ค่อยดี หรือว่ามันจะแบบปรูดปราดมากๆเลยนะคะ เรื่องของสุขภาพกายนะ ชัดเจนนะคะ เรื่องแขน เรื่องแขนระมัดระวังนะ ว่าอาจจะไปพลาดไปเกี่ยวหรือว่าไปโดนอะไร นะ ตรงนี้ ส่วนในเรื่องของสุขภาพใจนะคะ กุ้งรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยจะเหมือนคล้ายๆกับ คนที่มีโลกส่วนตัวสูง ปลีกวิเวกหรืออยู่ตัวคนเดียวได้แบบว่าเงียบ เงียบมาก ไม่ค่อยเข้าสังคม ชอบอยู่ตัวคนเดียว แล้วพออยู่คนเดียวแล้วคล้ายๆกับฟุ้งซ่านหรือคิดมาก คิดในเรื่องที่มัน อยากได้อยากมีอยากให้มันเป็นอยากให้มัน perfect นู่นนี่นั่นแต่ว่าตัวคุณนะคะไม่ได้ที่จะเอาใจใส่หรือว่าไม่ได้ที่จะลงไปทำมันจริงจังเป็นแค่ไอเดียเป็นแค่ความคิดมันทำให้ทำให้เราแบบ เหมือนคิดวนไปวนมาว่ามันจะได้ไหมมันจะสำเร็จไหม มันจะต้องยังไงดีฉันอยากได้อยากมีแบบนั้นแต่สุดท้ายคือวนกลับมาที่เดิมที่ ยังไม่ได้ทำอะไรอะนะมันคล้ายๆกับแบบนั้นนะคะ ทางแก้หรือว่าคำแนะนำนะคะก็คือว่าอยากให้คุณนะ พาตัวเองออกมาสู่สังคมภายนอกบ้างนะคะถ้าใครที่เป็นดังห้องอยู่ติดแต่ห้องไม่ค่อยได้ไปไหนก็อาจจะต้องพาผู้พาตัวเองออกมาพบปะผู้คนหรือว่าเข้าสังคมกับคนอื่นบ้างแล้วคุณจะมีไอเดียหรือว่าคุณจะเห็นช่องทางในการทำไอเดียหรือว่าความฝันอะไรของคุณเนี่ยค่ะให้มันเป็นจริงได้แต่ถ้ายังอยู่แบบนี้ถ้ายังนิ่งแบบนี้อยู่คนเดียวเก็บตัวแบบนี้คิดวนไปวนมาซ้ำๆแบบนี้โดยที่ไม่ได้ทำอะไรยังไงไม่มีทางสำเร็จแน่นอนนะคะสุขภาพกายสุขภาพใจ มันจะต้องไปด้วยกันเนาะถึงแม้ว่ากายแข็งแรงระมัดระวังแค่เลือดลมอารมณ์แบบ เลือดลมพุ่งปี๊ดขึ้นสุดลงสุดนะคะ แล้วก็จิตใจแบบห่อเหี่ยวบ้างเป็นบางครั้งมันค่อนข้างที่จะแบบสุดทุกเรื่องทุกอย่างนะคะดีก็ดีไปเลย เศร้าก็เศร้าไปเลยซึมเศร้าเหงาก็เหงาไปเลยนะคะอาจจะต้องหา balance ตัวเองตรงกลางพาตัวเองออกไปหาสังคมข้างนอกบ้างแล้วคุณจะเจอไอเดียหรือ inspiration แรงบันดาลใจอะไรพวกนี้ ใหม่ๆมากระตุ้นพลังงานชีวิตคุณนะคะ ส่วนในเรื่องของบุตรบริวารนะคะบุตรชัดเจนเลยนะคะว่าช่วงนี้เขารู้สึกว่า เหมือนค่อนข้างจะโดนบังคับหรือโดนขีดเส้นให้ทำนู่นทำนี่อะไรแล้วอยากจะแหกคอกอยากจะออกข้างนอกไม่อยากจะทำตรงนั้นนะคะใครที่มีลูกเล็กๆโดยเฉพาะเด็กที่เป็นผู้ชายนะคะระมัดระวังว่าคุณอาจจะใช้คำสั่งหรือว่ากดดันเขามากเกินไปหรือเปล่าหรือว่าคาดหวังความสำเร็จหรือว่าคาดหวังว่าเขาจะ ตอบสนองความต้องการของคุณโน่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ค่ะมากไปหรือเปล่าพาเขาไปเที่ยวบ้างให้เขาได้ใช้ชีวิตหรือว่าให้เขาได้ใช้ ความรู้สึกหรือว่าเขาเรียกอะไรได้ใช้ชีวิตในวัยเด็ก inspiration หรือแรงบันดาลใจหรือว่า ได้ทำอะไรแบบเด็กๆของเขาบ้างนะคะอย่าให้เขาทำอะไรที่มันเกินตัวเกินวัยมากเกินไปนะคะเราคาดหวังได้เราฝึกเราสอนเขาได้ให้เขาเป็นอย่างที่เราต้องการแต่ว่าทุกความต้องการของเราอะค่ะ นะมันก็ยังเป็นของเราอยู่ดีมันไม่ใช่ของเขาเราอาจจะต้องใจเย็นๆค่อยสอนให้เขาได้เรียนรู้ในแบบที่เด็ก ควรจะได้เรียนรู้นะคะ บางเรื่องบางอย่างแบบฝึกหัดที่เราให้ไปมันก็อาจจะโตเกินวัยสำหรับเด็กๆเกินไปนะคะ สำหรับบริวารที่ด้อยกว่านะคะบริวารที่ด้อยกว่าช่วงนี้มันเหมือนกับว่าช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอช่วงเวลาที่ยากหรือลูกน้องหรือว่าบริวารที่ด้อยเนี่ยกว่าเนี่ยค่ะอาจจะมีปัญหาอะไรก็ตามที่มันเป็นปัญหาเรื่องส่วนตัวของเขาเองนะคะ เลยมันส่งผลกับงานที่แบบว่ามาทำงานด้วยอารมณ์ที่ไม่สดชื่นไม่สดใสไม่เต็มที่ไม่เต็มแรงสักเท่าไหร่ แต่เดือนนี้เขาจะกลับมาเต็มที่ให้เราแล้วค่ะ เขาจะกลับมาเป็นลูกน้องที่คอย support อะไรเรา หรือว่าเป็นคนที่คอย support ช่วยเหลือเราได้ดีเนี่ยค่ะ ดีขึ้นนะจะคนเดิมจะกลับมาแล้วปัญหาต่างๆที่เขาเคยมีมันก็จะเพลาลง เรานะคะซึ่งเป็นหัวหน้าเรานะคะซึ่งเป็นคนที่ต้องดูแลเขา อยู่เหนือเขาเนี่ยอาจจะเข้าไป take care เข้าไปดูแล take care ในที่นี้ไม่ใช่พร้อมแบบไปคุยหรือไปดูแลอะไรสักทุกเรื่องทุกอย่างนะคะคำว่า take care ของกุ้งเนี่ยอาจจะแบบถามไถ่เป็นยังไงบ้าง นะเราอาจจะรู้เรื่องราวของเขาคร่าวๆอยู่แล้ว อาจจะแบบว่า เป็นยังไงบ้างเนี่ยกุ้งว่าแค่คำนี้นะคะถ้าหัวหน้านะถามลูกน้องหรือว่าถามบริวารที่เราดูแลอยู่กุ้งว่ามันก็โอเคแล้วนะเขาก็จะรู้สึกได้ถึงความเอาใจใส่ความดูแลความใส่ใจของเราที่มีให้เขาได้นะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภกันบ้างโชคลาภระวังทุกขลาภนะคะได้มาต้องจ่ายไปมีคนหักหลังมีเขาเรียกคนจ้องจะรับผลประโยชน์ตรงนั้นของเราอยู่นะคะเพราะฉะนั้นทุกขลาภแน่นอนนะได้มาแล้วก็จ่ายไปหรือว่าได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย คือโชคลาภลาภลอยอย่างเงี้ยมันใช่ไหมมันได้ไหมกุ้งมองว่าคุณน่ะ อาจจะต้องทำเองมากกว่านะคะสามใบขึ้นด้วยกันหมดเลยนะโชคลาภความช่วยเหลือ connection พิเศษช่วยเหลือตัวเองก่อนดูแลตัวเองก่อนณเวลานี้นะตอนนี้ไม่มีใครช่วยเหลือเราได้เต็มที่เลยนะคะก็แนะนำว่าอาจจะต้องไปทำบุญในเรื่องของบริจาคเทียนหรืออะไรที่มันเป็นเรื่องของแสงสว่างนะคะ นะแล้วก็ทำบุญกับสัตว์ อาจจะบริจาคอาหารช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลอะไรพวกนี้นะคะทำบุญเรื่องของแสงสว่างกับสัตว์เลี้ยงสัตว์ทั่วๆไปก็ได้นะคะอันนี้จะช่วยได้ช่วยแก้สถานการณ์อะไรที่คุณเจออยู่ในรอบเดือนนี้ได้อยู่เหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมนะคะว่า Magic Coin ของเรามีคำแนะนำอะไรให้อีกไหมนะ อันแรกเลยนะคะพระแม่ลักษมีเหมือนเดิมเลย อ่าอันต่อมานะคะเป็น The Sun นะคะพระอาทิตย์ ร้อนแรงนะคะ แล้วก็ Temperance นะคะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ อ่าคือ <laughs> ขนาด Magic Coin ยังมาแบบอารมณ์สุดๆเหมือนกันเนาะอันนี้นะคะพระแม่ลักษมีนะคะก็จะเป็นแบบอะไรที่ เป็นผู้ผู้หญิงอะค่ะพลังงานของเพศหญิงอะเดือนนี้คุณอาจจะต้องใช้พลังงานเพศหญิงหรือว่าถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะแล้วดูอยู่อดทนให้ได้ดังผู้หญิงหรือว่าใจเย็นๆนะคะเพศหญิงเนี่ยค่อนเขาค่อนข้างจะขึ้นชื่อนะในเรื่องของความอดทนนะคะหรืออะไรที่ไม่ปริปากบ่นหรืออะไรที่มันแบบอดได้ยอมได้ฉันยอมทำนะคะเดือนนี้อาจจะต้องใช้ฟีลหรือใช้อารมณ์แบบนั้นนะคะแล้วก็อารมณ์ค่อนข้างจะคอนทราสต์มากเลยนะเรื่องของอุ๊ยเรื่องของว่าพระอาทิตย์มา น้ำก็มา มันเหมือนกับว่าสุดเลย ทั้งร้อนสุดพระอาทิตย์ ทั้งเย็นสุดคือเรื่องของน้ำ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ตรงนี้นะคะ มันจบเรื่องนี้ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ไม่อยากให้ผูกมัดหรือว่าไม่อยากให้ยึดติดกับเรื่องราวใดๆที่คุณจะต้องเจอ ใดๆก็ตามสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมดนะคะ สิ่งที่กุ้งพูดตอนนี้ สิ่งที่กุ้งให้คำทำนายนะตอนนี้นะคะ มันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าคุณดัดแปลงหรือว่าเปลี่ยนตัวเองนะคะ กุ้งบอกเรื่องอะไรแล้วคุณทำอะไรที่มันตรงกันข้าม ทุกสิ่งอย่างพวกนี้มันจะไม่เกิดขึ้น นั่นคือคำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับ Magic Coin ที่ให้คุณณตอนนี้นะเวลานี้นะคะ ทุกอย่างคือการเปลี่ยนแปลงเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอ น้ำสองถ้วยมันไม่มีทางที่แบบจะล่องลอยในอากาศแล้วมันเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาได้เอง เราเป็นคนถือ มันต้องมีใครสักคนเป็นคนถือ เพราะฉะนั้นถ้ามีคนถือนั่นหมายถึงว่าย่อมมีคนที่ทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลง คุณก็เช่นกันนะคะ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ทุกอย่าง มันเกิดขึ้นได้ค่ะ ก็เอาใจช่วยนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย จนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ